สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ดนะคะ คลิปนี้ก็จะมีบัวคำศรี เลขเด่นรอง คมชอบส่วนตัววิ่งตามหาความสำเร็จนัน สรุปบนนะคะสามตัว หกเก้าสี่ สี่หกห้า สี่เก้าหก เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดหกห้า เจ็ดเก้าหก สองตัวบนนะคะ เก้าสี่ หกห้า เก้าหก สรุปล่างนะคะ เก้าหก หกเก้า สี่เก้า วิ่งหาความสำเร็จ บัวคำศรีนะคะ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามตัวนะคะ ศูนย์ สี่ สอง สอง หก เก้า สองตัวนะคะ สี่ สอง หก เก้า สาม สาม หก ห้า หลายสำนักหลายอาจารย์นะคะ งวดนี้ให้ สามสาม กับ หกห้า เยอะนะคะ ค่ะ หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นหก รองเก้า หกสอง หกสี่ หกห้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามตัวนะคะ หกสามเจ็ด หนึ่งสามเก้า คมชอบส่วนตัว โพสต์เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าง สี่หางนัน เด่นหลักสาม หลักสี่ หลักสาม หลักห้านะคะ สามสาม สามห้า สี่สาม สี่ห้า ซุปเปอร์เฮงเฮง หลักสามนะคะ บอกบน สามหนึ่ง สามเจ็ด เก้าสามหนึ่ง สี่สามเจ็ด หลักหกบอกล่าง หกสาม หกเจ็ด สั่งลุยนะคะ บนหลักห้า ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าสอง สี่ห้าเจ็ด ล่างหลักหก หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด แป๊ะกงนะคะ รัฐบาลบนหลักสี่ แปดสามสี่ แปดสามสี่ เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสี่ สองตัวนะคะ สามสี่ หกสี่ รัฐบาลล่างหลักห้า ห้าศูนย์ ห้าหก ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชคนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ